เราอยากจะให้ฟื้นฟูมาโดยเร็วที่สุดแต่ไฟมันก็ยังไม่เข้าค่ะ
พัมคินอาสาล้างบ้าน ทราบถึงปัญหาของทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ จึงลงพื้นที่ทันที เพื่อเสริมกำลังเครื่องปั่นไฟ และใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ฟื้นฟูโรงพยาบาลให้กลับมาใช้งานได้โดยเร็วที่สุด
ก็โรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของผู้ป่วยในเขตของอาจจะเรียกว่าเป็นเขต 12 เลยก็ได้นะคะรู้สึกชื่นใจนะคะแล้วก็ภูมิใจแทนพวกเราชาวโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่ทุกท่านเข้ามาช่วยเราฟื้นฟูแล้วก็ดูแลถึงแม้ว่าเราจะจำอยู่ในท่ามกลางของความขาดแคลนหรือความเหนื่อยล้าต้องทิ้งบ้านเรือนของตัวเองเพื่อจะมาฟื้นฟูให้โรงพยาบาลเนี่ยสามารถเปิดบริการได้อย่างรวดเร็วรู้สึกขอบคุณทุกท่านที่มีจิตเมตตาก็รู้สึกยินดีแล้วก็ปลื้มใจมากเลยค่ะแล้วก็จะพยายามฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ดูแลโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่เป็นที่พึ่งของโรงพยาบาลของเรานะคะค่ะ
ทุกๆแรงที่เราลงมือไป เราหวังเพียงว่า ให้คนที่นี่ กลับมายิ้มได้เร็วที่สุด พัมคินอาสาล้างบ้าน